ก็อย่างนี้ครับคือปาดาวกระจายก่อนครับแล้วก็ combo ฮะ ประมาณนี้นะครับ คือปาดาวกระจายให้โดนก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปรอดูสถานการณ์กันก่อน ตัวมันจะไม่เหมือน assassin ทั่วไปครับตัวมันจะสู้แบบโอ้เหมาะสำหรับการ fight นานๆมากกว่านะเพราะว่ามันสามารถรีเลือดได้นะท่าสองมัน นี่ครับปาดาวกระจายครับ combo ครับ ก็กล่าวสวัสดีอีกครั้งครับตอนนี้คุณอยู่กับ Doyser Channel ครับ อยู่กับผมนะครับดอยคือวันนี้ผมจะมาเล่นแบทแมนลง rank นะครับวันนี้มากับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ก็จะเล่นนะครับ <laughs> วันนี้ผมจะมาเล่นโชว์เพื่อนๆนะเพราะงั้น ก็ตอนนี้เราก็จะมาเจอกับ บัตเตอร์ไฟนะครับ แล้วก็มีชักหน้านะครับหูลัมเบอร์หู stun เขาเยอะนะครับแล้วก็เป็นมาแกนก้านะครับ ก็มีตัวหน้าค่ายอยู่แค่2ตัวก็คือไวโอเลตกับมาแกนก้าครับมาแกนก้านี่ตัวแบทแมนนี่ต้องพยายามจบใน combo เดียวนะครับไม่งั้นมันฮิวขึ้นมาเราจะตายแทนนะ โอเคครับเราดูในเกมดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ผมมาลง rank เลยครับหลังจากที่ stream 2วันที่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเป็นหลักนะครับอาจจะแพ้ก็ได้นะครับอาจจะได้เห็นน้องๆเพื่อนๆอาจจะได้เห็นผมแพ้สมใจก็ได้นะ อันนี้เอามาลง rank เลยนะครับ แบบไม่เตรียมตัวอะไรมาเลยนะครับ ครับถ้าหนึ่งก็จะตีต่อยแล้วก็ต่อยสุ่มซ้ำอีกตัวหนึ่งครับ ถ้ามีตัวเดียวก็จะต่อยซ้ำ2หมัดไปเลยนะ เลือกทีเราจะได้แทนนะ ก็คือมันติดสัญลักษณ์ไว้แล้วเดินหนีก็ได้นะครับเพื่อไปฟาร์มกองต่อไปต่อเลยนะครับมันจะได้ไวขึ้นนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับคือตัวมันจะแปะสัญลักษณ์ไว้ครับไอ้บอลแตงเนี่ยเราถูกแล้วบอลแลบัตแลงอะ แบทแลงอะเรียกอะไรสักอย่าง นั่นแหละ มันจะทิ้งสัญลักษณ์ไว้นะครับ ก็พยายามปาเรื่อยๆนะครับเวลาฟาร์ม ท่าหนึ่งมันจะเหมือนคล้ายๆท่าหนึ่งของบัตเตอร์ไฟนะมันคือเราเดินแล้วเราใช้งานได้นะครับ มันจะขึ้นเป็นขวานนะตัวนี้จะไม่เหมือนพวกนาคอสอะไรมันจะไม่เน้นตีนะครับมันจะเน้น skill นะ ก็จะสี่แล้วก็จะเริ่มเข้าแก๊งด้วยนะครับ ก็บนก็น่าแก๊งมากเลยนะแต่ผมไม่น่าจะไม่รีบย่องไปนะ กด ulti แต่เนิ่นๆแล้วก็นะครับ มันอยู่นานมากเลยนะครับ ตอนนี้โลสี่แล้วถ้าเขาไม่ระวังตัวจะตายได้นะ ตัวอะไรบ้าง ตามโดนครับ โอเคครับสวยงามครับ โอ้ถือว่าแรงมากนะ ตอนนี้ก็ เผื่อปลาดาวกระจายโดนนะโดนนัดเดียวนี่เขาตายเลยนะครับ เฮ้ยโดน เฮ้ย เอ้า โอ้ย เอาดาวกระจายโดนแต่เขาโดดแล้วหลบ damage ได้ตอนบึ้มเมื่อกี้นะโหพลาดเลยนะเดี๋ยวเราจะไม่น่าเดินเข้าไปซ้ำเลยคิดว่าพลาดนะช็อตเมื่อกี้ โดนชักหน้าวิ่งกับปลาน้ำเลย โอเคเข้าใหม่ครับใจเย็น ยังทรงๆอยู่นะครับ ตรงข้างบน เชสยังมี ulti เขายังกักไปครับไม่ใช้นะ ตัวแบทแมนเนี่ยมันจะเน้น skill เป็นหลักนะมันจะไม่เหมือน พวกสายตีเร็วๆมันจะเปรียบเทียบมันจะคล้ายๆกับพวก ด้วงอะไรพวกนี้มากกว่านะครับแต่มันจะ ไม่เอาของเน้นคีนะเดี๋ยวผมเปิดบิวให้ดูทีหลังท้ายเกมแล้วกันฮะ นะครับผมจะขึ้นมาเป็นบูทเทอร์เมสเลยนะครับไม่ รีบออกของ damage ทำ damage นะรีบทำจังหวะก่อนนะครับช่วงต้นเกม ก็ รีบฟาร์มก่อนนะครับ หลักไม่มีอะไรบ้างครับปลาบูมแมลงไปเรื่อยนะเรียกว่าบูมแมลงนะมันอ่านว่าอะไรแบทแลงอ่ะ ช่างมันเถอะ โอเคครับ ก็อย่างนี้ครับคือปลาดาวกระจายก่อนครับแล้วก็ combo ฮะ ประมาณนี้นะครับ คือปลาดาวกระจายให้โดนก่อนนะครับผมเรียกว่าดาวกระจายกันนะ ปลาดาวกระจายโดนครับเดินไปต่อยครับโดนเขาโดนตันนะครับ ประมาณนี้ครับมันจะเป็น เหมือน assassin ที่มี stun นะฮะ จะช่วยเหลือเพื่อนดีมากนะครับ ไม่ช่วยเหลือเพื่อนอะไรเรียกว่าทำจังหวะให้เพื่อนได้ดีนะครับ มันจะไม่เหมือน assassin ตัวอื่นนะฮะที่อนาคตเนี่ยถ้ายกมันไม่ได้หวือหวาเท่านะครับแบทแมนนี่ให้ภาษีของ stun ดีกว่าเยอะนะ อุ้ย โอ้โห แย่แล้ว ถอยเลยครับถอยเลย ได้มังกรแล้วคุ้มนะแต่ว่าโอเคเชดอยู่กลางวงฮะ เพื่อนไม่ได้ไปช่วยนะครับแต่ว่าน่าจะรอดนะครับโอมาลงมาโดดมาปั่นให้ฮะ เชดจะหมดร่างตัวใหญ่แล้วกาลียังไงกาลีปล่อย skill หนึ่งครับ เหมือนจะสวยแต่เชดไม่น่ารอดออกไปจากมุมนี้ได้นะโดนพิษออกมา มาแล้วไบโอเลตมาแล้ว ไบโอเลตยิงแต่ไม่เพียงพอนะครับ ก็ความจริงเราต้องเข้าถึงความเป็นแบทแมนนะฮะ แบทแมนมันก็ต้องเป็นตัวที่คอย ดักตบพวกผู้ร้ายปะ มันจะ หนาๆหน่อยครับจะให้ feel เหมือนแบทแมนจริงๆแล้วเวลาเล่นตัวนี้ อันนี้ผมมาลองเล่น rank แล้วผมไม่ชัวร์เรื่องอะไรทั้งนั้นนะฮะ ทีมก็ไม่ได้เซตกันมานะครับ โอเคครับไปต่อนะตอนนี้ผมฟาร์มนำอยู่นะครับนำเยอะด้วยนะ500-600นะ ก็คือถ้ามันมีเป้าเดียวมันก็จะต่อยซ้ำเป้าเดิมนะครับถ้าหนึ่งเนี่ย มันจะปล่อย ตอนแรกมันจะต่อยม้วนต่อยทั้งวงก่อนนะครับแล้วก็จะมีเป้าหนึ่งโดนชัวร์หมัดหนึ่งนะครับ ก็โอ้โห โอ้โห มันได้ Butterfly มาก่อนครับ ตอนนี้ mage เราอยู่ด้านหลังครับ mage ไล่ยิงอยู่ครับ work มากครับ work มาก ได้หมดครับเหมือนจะ ace นะครับช็อตนี้ผมไม่ ace นะฮะ <laughs> พูดยังไงดี เราจะคล้ายๆเหมือนตัวเปิดซะมากกว่านะ assassin ที่เปิดได้นะครับเหมือนแบบว่า ทำจังหวะให้ทีมได้เพราะว่า skill ulti เนี่ยค่อนข้างกว้างมากนะครับแบบพอมันกดกระโดดเตะเนี่ย แล้วก็ท่าสองเนี่ยมันไอ้ท่าหนึ่งมันจะตีเป็นวงด้วยนะครับ แล้วเป้าที่มันติดมุมแมลงอยู่เนี่ยเวลามันโดน damage เนี่ยจาก skill ไหนก็ได้มันจะโดน stun นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะอันนี้เดินมากดท่าหนึ่งก็ stun นะ ประมาณนี้ครับแล้วก็ได้เลือกคืนด้วยนะครับ อันนี้เป็นผลของมุมแบทแรงนะ แต่ skill 2นะครับ ตัวนี้ผมจะเน้นเป็นสาย skill นะครับเพราะผมลองดู test ดูแล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องตีแรงก็ได้นะ ไม่เป็นต้องตี cri ก็ได้นะครับ แบบหนึ่งนะมันจะ Step เดิมครับเล่นตัวไหนผมก็ฟาร์มแย่งเขาฟาร์ม ไวโอเลตเขาอยู่ล่างนะ โอเคครับ มานี้ครับพยายามปาดาวกระจายให้โดนนะครับมุมแรงนะ เอาไปไหนละ เฮ้ยหุย ไว้เพื่อนไม่ช่วยมาเช็คนะเมื่อกี้ผมนึกว่าเขาจะวิ่งหนี ก็คือมันจะปาไปแล้วมันจะทำ damage ต่อเนื่องอีกนะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากครับไอ้ มุมไอ้แบบดาวกระจายเลยเนี่ย ก็คือตีได้เลือดได้นะครับแล้วก็ stun จังหวะหนึ่งครับแล้วก็จะบึ้มจังหวะสุดท้ายที่เพื่อนเพื่อนเห็น ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยนะว่ามันน่าซื้อไหมท้ายคลิปเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ตอนนี้ก็ดูผมเล่นไปก่อนนะฮะ ไฟเก็บหรอ แต่ตัวนี้มันค่อนข้างกิน mana นะถ้าผมลองเล่นมามันกิน mana เยอะเหมือนนาคอสเลยนะครับ ก็ครับ ไปเรื่อยๆตอนนี้ผมอาจจะแบบไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะคิดว่า เป็นตัวทำจังหวะซะมากกว่านะครับ ตอนนี้ได้มูลานะครับก็ เดี๋ยวไปวินวอล์กดูสถานการณ์กันดีกว่า ประมาณ ตัวมันจะไม่เหมือน assassin ทั่วไปครับตัวมันจะสู้แบบโอ้เหมาะสำหรับการ fight นานๆมากกว่านะเพราะว่ามันสามารถรีเลือดได้นะท่า2มันเนี่ย ถือว่าปวดเลยนะครับแล้วก็เอาไปฆ่าพวกแทงได้ด้วยนะครับเพราะมันทำ damage ตามจำนวนเลือดที่หายไปนะตอนมันบึ้ม ประมาณนี้นะครับ Wind Walk เนี่ยพอใช้แล้วมันจะนับ cooldown เลยนะครับ ถ้ามีคนเห็นเนี่ยเป็นรูปเหมือนแว่นแบทแมนบนหัวนี่คือเขาจะรู้แล้วว่าเราอยู่ไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้แย่แล้ว โห ไม่รอดนะ โอ้โหตอนนี้ก็ เรื่องการเงินเรานำเยอะนะครับก็คือมีแค่บัตเตอร์ไฟกับไวโอเลตฝั่งศัตรูที่ตังใกล้เคียงกับเรานอกนั้นเขาห่างกันแบบว่าพันสองพันนะครับ โดยส่วนรวมเราได้เปรียบเยอะนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็น่าจะชนะนะครับ โอเคไปฮะเกิดละ เพื่อนเขาเอา buff มาให้เพื่อนเอา buff มา นี่ครับ ก็ดาวกระจายเนี่ยมันเอาไว้ฆ่าพวก ไอ้นี่ก็ได้นะครับเรียกว่าอะไรพวกคนที่มีมุรามาสะนะครับเพราะว่า ดาวกระจายมันจะบึ้ม หลังเวลามันหมดอีกทีนะครับมันจะไม่ได้บึ้มทันทีนะฮะ ไม่เหมือนของไม่เหมือนดาวกระจายของไอ้นี่นะครับไอ้ไม่เหมือนไอ้สัญลักษณ์ของชื่ออะไรเฟนิกซ์นะมันจะเป็น ดาวกระจายมันจะติดแล้วมันพอหมดเวลามันจะบึ้มอีกทีนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวมันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนตัวทำ skill เฉยๆนะครับจะไม่ได้เน้นตีเป็นหลักนะครับ ให้เปรียบเทียบผมจะให้เปรียบเทียบมันคล้ายๆกับด้วงนะครับแต่ว่า ท่าหนึ่งมันก็ท่าติมันคล้ายๆด้วงนะแต่มันจะไม่มีท่ากระโดดครับอันนี้ข้อเสียมันอย่างเดียวนะ ถอยนะเอาโอมาดันอยู่นะครับ โอ้ ถ้าเขาเห็นมีแว่นแบทแมนแปลว่าเขาเห็นเขาอยู่ใกล้เรานะครับอันนี้คือเราคนไม่รู้นะฮะถ้ามีแว่นแบทแมนขึ้นบนหัวก็แปลว่ามีคนเป็นพวกแบทแมนอยู่ใกล้ๆเรานะครับ เราเข้ามานัวเกินไป กลายว่าเราเข้ามาผิดเจ้าฮอตอีก บัตเตอร์ไฟล่วงไปแล้วครับไวเลตล่วงไปแล้ว เมื่อกี้ผมเข้าไปฆ่าเขาติดมูลาไม่น่าจะชัวร์นะแต่มัน สดไปด้วยนะครับคิดว่า ตัวมันเข้าแล้วออกไม่ได้นะอย่างที่เห็นกันนะเมื่อกี้ โดนด่าเลยนะ ตอนนี้รอคนเปิดนะครับแต่ไม่รู้ใครจะเปิดสักทีเลยเปิดเองนะ ใจร้อนนะเล่น นาคอสปกติมีคนเปิดปกติเปิดเองนะเล่นนาคอส แต่มันเปิดแล้วมันออกได้แต่นี้มันเปิดแล้วออกไม่ได้ ต่างกันเล็กน้อยนะ ก็นี่ครับก็ปาตะกระจายครับคอมโบนะ ท้าวาร์ปเทมาก ออกมาเราอยาก เรียกอยากรับแรงกระแทกนะ เปิดมังกรเล็กก่อนดีกว่าตอนนี้ อันนี้มีดาบแดงครับต่อยคนเลือดน้อยจะแรงมากนะครับ ก็ดาบแดงก็คอมโบกับดาวกระจายด้วยนะ ช่วงท้ายเกมผมว่าแบทแมนจะค่อนข้างเล่นยากนะเพราะมันเข้าแล้วมันออกไม่ได้จะคล้ายๆกับบัตเตอร์ไฟนะ โอ้โห เหมือนไฟอาจจะได้เปรียบนะครับไวโอเลตเราได้ยิงนะฮะแล้วตัวเชสเราไปป่วนในไฟนะครับเขาไม่ได้ ตัว carry เขาไม่ได้ทำอะไรมากรับ ยืนยิงแท้งอยู่นะฮะ ก็ตอนนี้เหลือ4-1นะครับ <laughs> น่าจะชนะนะฮะ โอเคครับ วันนี้เพื่อนผมเองนะครับ ได้ MVP ด้วย ดีครับดี ตอนนี้เราก็เล่นห่วยนะฮะ ถ้าดูจาก สกอร์นี่ผมจะ assist สูงมากครับที่ 16 นะครับ ก็คือตัวมันจะเป็น มันไม่เหมือนแอสเอาไว้ฆ่าเองครับ มันจะแบบว่าปาท่า2โดนใช่ไหม เดี๋ยวไปคุยกันต่อดีกว่าเรื่อง item ก่อนแล้วกัน เนี่ย item ผมเป็นเซตนี้นะครับ ก็คือจะ ไม่เน้นไปทางเรื่องของการตีนะครับ ผมจะเน้นไปทางของ เลือดแล้วก็วิ่งเร็วนะครับทำ gank บ่อยๆนะครับ แล้วก็ spear นะครับเอาไว้ฆ่าพวกตัวบางๆนะครับ ต่อด้วยมูลานะครับ เอาไว้ฆ่าพวกแท้งนะครับ สุดท้ายก็เอาไว้ฆ่าทุกคนนะ เป็นเนียทูธนะครับ แล้วก็ก่อเกิดนะชิ้นสุดท้าย ครับ เรื่อง rune Batman ผมจะให้เป็นเซตนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น sword 6ก้อนนะครับ Onslaught 3ก้อนนะฮะ แล้วก็เอาไว้ก้อนหนึ่งครับ สีแดงนะครับ ส่วนสีม่วงผมให้เป็นโทน10ก้อนนะครับ คือความจริงไม่มีนะก็คือถ้ามีก็จะใช้อาจใช้เป็น Assassinate หรือไม่ก็ Spirit ก็ได้ครับ จะได้ทำเข้า gank ได้บ่อยๆนะฮะ ส่วนด้านขวาน่าจะเป็น Dragon Claw นะที่ work ที่สุดนะครับ ตอนนี้ที่คิดไว้นะฮะ เพราะมันเน้นสายเจาะเกราะหรือทำ skill นะครับ Dragon Claw จะ work สุดนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการเล่นแบทแมนเบื้องต้นนะครับ ผมอาจจะเล่นได้ไม่ เข้าตากรรมการเท่าไหร่ แต่ก็ อันนี้ผมประวัติผมเล่นมานะ นี่ไม่เอาแต่แบทแมนนะ ยังชนะอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมว่าตัวมัน ข้อดีของตัวมันเหรอ ข้อดีของตัวมันมันคือตัวมัน มี stun นะครับ แล้วก็เป็นตัวเดียวของแค่ไอ assassin นะที่มี skill shot นะ skill shot ก็คือ skill ที่ต้องเล็งเป้านะแบบว่าระยะไกลก็คือถ้าปามุมแมลงมันเนี่ย คือถ้าสมมติถ้าหนึ่งของด้วงเนี่ยมันต้องมีเป้าให้เล็งใช่ไหมแต่อันเนี้ยไม่ต้องเล็งครับก็คือมันสามารถปาเช็คพุ่มหรือปาทำอะไรได้นะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆครับพวก skill พวกนี้มันทำให้เรา ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แบบไม่ต้องเสี่ยง เข้าไปเอาหน้าแนบพุ่มแล้วถึงจะมองเห็นอะไรเงี้ยแล้วปาไปเช็คในพุ่มนะได้นะครับ แล้วก็ส่วน ulti เนี่ยมันก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันทำให้เรามองเห็นศัตรูได้ก่อนเราศัตรูจะเห็นเรานะครับถึงแม้ศัตรูจะรู้ว่าเราอยู่ใกล้ๆก็จริงแต่เขาไม่รู้เราอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ซึ่งมันก็ปวดศัตรูได้มากเลยนะฮะ แล้วก็ ulti มันสามารถใช้ได้2จังหวะนะครับจังหวะแรกคือกด wind walk ครับถ้ากดซ้ำทันทีก็สามารถใช้ ulti กระโดดถีบได้เลยนะครับ combo หลักๆครับ combo หลักๆแป๊บนึงนะเปิดให้ดู combo หลักของแบทแมนนะก็เป็นปาท่า2ให้โดนนะตอน wind กด ulti ก่อนนะครับ แล้วก็ปาท่า2ให้โดนนะครับ ให้โดนระยะไกลครับตัวเราจะโผล่มาจาก wind walk ใช่ไหมทีก็กด ulti ถีบเข้าไปเลยนะครับ ถีบพอถีบไปปุ๊บมันศัตรู stun ใช่ไหมทีนี้ก็ กดต่อยท่าหนึ่งกดตีธรรมดาทีนึงกดต่อยท่าหนึ่งซ้ำนะครับแล้วก็ ใช้ของป่า Frostbite ซ้ำนะครับ แล้วก็ศัตรูถ้าเกิดศัตรูไม่หนามากก็จะเหลือเลือดประมาณเมื่อกี้ที่ผมต่อยมาแกนก้าจะเหลือประมาณ 20% ครับกดปาดาวกระจายซ้ำต่อยซ้ำอีกรอบก็น่าจะตายแล้วเพราะว่าแบทแมนมีท่าวิ่งเข้าเมื่ออยู่ใกล้ศัตรูจะวิ่งเร็วขึ้น 20% แล้วถือว่าเอาไว้วิ่งไล่ได้ง่ายมากเลยครับเพราะงั้นก็ เหมาะสำหรับการไล่ฆ่านะครับแต่ว่าไม่เหมาะสำหรับการหนีนะครับโอเคนะก็หนีได้ป่าวมันหนีไม่ค่อยได้หรอก ประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลย ส่วนจะเป็น คลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ